สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวันที่สามเดือนธันวาคมครับ ก็วันนี้ท่านผู้ชมผมอยู่ที่ลานจอดรถนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนะครับทุกคนผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับของ สนามบินสุวรรณภูมิว่านักท่องเที่ยวครับในช่วงปลายปีครับเราจะทำได้ถึงเป้าไหมแล้วก็บรรยากาศนะครับในวันในวันเสาร์อาทิตย์นะครับคึกคักแค่ไหนครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดนะครับลานจอดแอตตาก็คือลานจอดของในส่วนของสมาคมของการท่องเที่ยวครับรถทัวร์พวกนี้นะทุกคนรถบัสพวกนี้ก็คือจอดรอ standby เพื่อจะมารับลูกค้านะครับที่เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิครับจะให้ดูก่อนนะครับก่อนจะไปดูข้างในว่าปริมาณของรถบัสนี้ครับที่จอดรออยู่ตรงนี้ครับตรงลานจอดข้างนอกนะครับมีเยอะไหมครับ ผู้ชมกะจากสายตารถบัสส่วนมากตรงนี้ก็เกือบเกือบร้อยคันเลยครับทุกคนนะครับอันนี้คือจอดรอเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ในสนามบินเรียกนะครับว่านักท่องเที่ยวพร้อมแล้วแล้วก็ออกมารับได้เลยครับนี่ครับจะให้ดูว่าทั้งรถตู้รถบัสช่วงเย็นๆวันนี้ครับเยอะแค่ไหนครับ นี่ครับก็จะมีนี่ครับมีออฟฟิศสำนักงานนี่ครับรถคันนี้ก็น่าจะถูกเรียกไปแล้วครับทุกคนโอ้จะให้ดูครับ เยอะแค่ไหนก็วันนี้นะครับแอดมินจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับไม่เฉพาะในส่วนของสนามบินจะให้ดูว่าภาพลักษณ์โดยรวมนะครับของลานจอดรถนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรถบัสรถตู้แล้วก็รถแท็กซี่มิเตอร์ครับจะเยอะแค่ไหน นี่ครับเห็นไหมครับเยอะจริงๆเลยตรงนี้ก็เกือบเกือบร้อยคันเลยครับนี่ครับที่จอดรอ อ้าวท่านผู้ชมอันนี้คือแอดมินเพิ่งมาครั้งแรกที่นี่นะครับแอดมินเพิ่งรู้ว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมีลู่วิ่งแล้วก็ลู่ปั่นจักรยานด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ต้องการมาออกกำลังกายที่นี่ครับสำหรับนะครับคนที่มาทำงานหรือมีออฟฟิศแถวนี้อยู่ในสนามบินนะครับหลังเลิกงานนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาว่างนะครับก็จะมีนะครับเขาทำดีนะครับทุกคนนะครับเห็นไหมเป็นวงกลมตรงนี้เลยครับนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาออกกำลังกายหรือทำลู่วิ่งนี่ฮะออกกำลังกายปั่นจักรยานนี่ครับ โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคนเห็นไหมฮะนี่ครับ ไม่ใช่ที่ให้เราไปวิ่งเล่นนะครับเป็นที่สำหรับ คนที่มาออกกำลังกายต้องการที่จะออกกำลังกายครับหลังเลิกงานก่อนกลับบ้านนี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ ก็ตามที่ผมศึกษามานะครับเขาบอกว่าทางทอทนะครับเขากำลังผลักดันแล้วก็สนับสนุนนะครับให้สนามบินสุวรรณภูมิครับเป็นหนึ่งในสามสิบสนามบินที่ดีที่สุดในโลกครับซึ่งผมคิดว่านะครับ มันไม่น่าจะยากนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมิก็มีอาคาร แซด วัน หลังใหม่เกิดขึ้นมีระบบขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถไฟนะครับ เชื่อมต่อถึงสนามบินจากตัวเมืองครับถือว่า คิดว่าน่าจะโอเคนะทุกคนถ้าเกิดว่าจะเป็นหนึ่งในสาม สามสิบสนามบินที่ดีที่สุดนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนี้ดีมากทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับก็จะมีคนออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานในสนามบินนี่ครับก็มาออกกำลังกายเพราะว่าตรงนี้นะครับก็อยู่ติดกับที่ลานจอดรถครับทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาให้มาดูสภาพโดยรวมของสนามบินนะครับทั้งในส่วนของอ่าอ่ารถ ขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถบัสแล้วก็เดี๋ยวสักพักนะครับทุกคนจะพาทุกคนไปดูในส่วนของอาคารตัวผู้โดยสารนะครับ ผู้ชมจะให้ดูในส่วนของลานจอดรถของรถแท็กซี่นะครับรถแท็กซี่มิเตอร์ตรงนี้ครับของสนามบิน ทุกคนเห็นไหมครับก็เยอะมากเลยครับเห็นไหมฮะเยอะมากอันนี้คือลานจอดนะครับที่รถแท็กซี่ส่วนมากกันนี้ก็จะรอ standby ส่วนหนึ่งนี้ครับก็ออกไปยัง อาคารผู้โดยสารนะครับที่จะไปรับลูกค้านี่ครับ ผมศึกษามานะครับผมสอบถามมาก็คือรถแท็กซี่นี่ครับที่ วิ่งอยู่ในสนามบินแล้วก็มีร่วมในโครงการนะครับอยู่ในโครงการของรถแท็กซี่สนามบินนะครับก็มีเกือบเกือบ ห้าพัน คันเลยครับทุกคนถือว่าเยอะมากเลยฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมินะครับจะให้ดูบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศของที่นี่ก็ยังคึกคักเช่นเดิมนะครับถึงจะมีข่าวว่า นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับจีนแผ่นดินใหญ่ครับเขายกเลิก flight มาที่บ้านเราเป็นหลายๆพัน flight แต่ว่าโดยภาพรวมนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับกรุ๊ปทัวร์นะครับก็ยังเยอะเช่นเดิมครับนี่ครับโดยเฉพาะชาวเอเชียนะครับ จะให้ดูนะครับรถบัสที่มา standby ตรงนี้ก็เยอะเช่นกันนี่ฮะ ผู้ชมครับจะให้ดูในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศก่อนนะครับ ถ้าเทียบในช่วงวันนี้นะครับผู้โดยสารขาออกจะเยอะกว่าผู้โดยสารขาเข้านะครับภายในระหว่างประเทศครับทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมครับดูคึกคักมากหนึ่งก็คือ flight แถวเพื่อนบ้านเราอย่างพวก มาเลสิงคโปร์ เวียดนามหรือว่า ลาวหรือว่าอย่างพม่าอย่างนี้ครับทุกคนเขาคือเขาจะเดินทางมาบ้านเราในช่วงเย็นวันศุกร์แล้วก็นี่ครับกลับบ้านในช่วงเย็นวันอาทิตย์นี้ครับพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อนะครับทำให้นี่ครับในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศจะดูคึกคักกว่าผู้โดยสารขาเข้านะครับอยากให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะทุกคนเห็นไหมครับเยอะจริงๆเลยนี่ฮะ ก็มาซื้อของจับจ่ายซื้อของจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าอย่างบ้านเรานี่ก็มีของกินของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของกินที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพครับทำให้นี่ครับกรุ๊ปใหญ่ๆก็จะมาเที่ยวแพ็กเกจระยะสั้นๆสามวันสองคืนครับเดินทางวัน เย็นวันศุกร์แล้วก็กลับเย็นวันอาทิตย์อย่างนี้ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ ก็คิดว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวช่วงนี้ดูบางตาลงเพราะว่าเราก็ได้ผ่านช่วงเทศกาลลอยกระทงไปแล้วทุกคนคือจริงๆบอกว่าลอยกระทงเป็นอะไรที่คึกคักมากครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับกรุงเทพมหานครก็จุดสำคัญก็อย่างวัดอรุณไอคอนสยามอย่างเงี้ยครับทุกคนสะพานพระรามแปดอย่างเงี้ยครับจะเต็มไปด้วยงานเทศกาลลอยกระทงที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจครับพอ เทศกาลลอยกระทงผ่านไปก็ทำให้นักเที่ยวส่วนหนึ่งครับก็เดินทางกลับประเทศหรือว่าส่วนหนึ่งก็เดินทางขึ้นเหนือต่อครับทำให้นะครับบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิช่วงวันนี้ตอนนี้ก็เลยดูค่อนข้างจะเงียบเหงาครับทุกคนนี่ฮะ ชมสิ่งหนึ่งที่แปลกตาไปก็คือนะครับชั้นสามชั้นบนสุดนะครับของโดยสารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับประตูสิบประตูเก้าครับจะมีนะครับกาแฟตรงนี้เปิดขึ้นครับเกิดขึ้นใหม่เลยครับทุกคนนี่ฮะ คิดว่านะคนราคาน่าจะแพงแล้วก็ค่าเช่าที่น่าจะสูงมากๆเดี๋ยวจะให้ดูราคาคร่าวๆก่อนนะครับเขาคิดกันเท่าไหร่จะให้ดูนะครับ ว้าวทุกคนนี่ครับราคาเริ่มต้นที่ไซส์เล็กสามร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบแล้วก็ถ้าเป็นไซส์ medium ก็ประมาณสองร้อย up ครับทุกคนนี่ฮะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ถือว่าแพงไม่แพงมากครับแต่ถ้าเป็นคนไทยก็ถือว่าราคาก็ยังสูงพอสมควรเลยครับ ให้ดูนะครับแถวนี้ยาวมากครับเป็น Lucky Air ครับทุกคนนะครับนั่นเป็นสายการบินของชาวจีนนะครับทุกคนติดกับ Air China คิวยาวมากเลยทุกคนนะครับโลที่ ดับเบิลยู ฮะเห็นไหมครับยาวจริงๆเลยนี่ฮะ โหขนาดว่ายกเลิกไปหลายพัน flight นะทุกคน flight ที่ยังเดินทางมาหรือว่ายังอยู่นี่ก็ถือว่ายังเยอะนะครับนักท่องเที่ยวจีนก็คือจริงๆก็คือเป็นนักเที่ยวหลักๆจริงๆนะครับที่อ่านำเงินเข้าประเทศเราจริงๆนะครับทุกคนเห็นไหมฮะ คิวยาวจริงๆเลยนี่ครับ ชมวันนี้ก็คือเป็น SpiceJet นะครับนะครับน่าจะไปที่ โกลกาตาไปอินเดียนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ฟรีวีซ่าก็เริ่มเห็นผลแล้วครับทุกคนนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับก็เริ่มเยอะหนาตาขึ้นเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ ผู้ชมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังมากี่ครั้งก็ยังเห็นเป็นปัญหาอยู่นะครับคือคิวที่ ค่อนข้างจะยาวครับในการที่จะ สแกนบัตร boarding pass นะครับเข้าไปยังอาอาคารหรือว่าในส่วนของการตรวจพาสปอร์ตโดยสารที่ครับที่จะเดินทางไปยังออกนอกประเทศไทยบ้านเราเนี่ยครับทุกคนครับคิวยาวมากจริงเลยฮะ เราไม่ทราบว่าคือด้วยจำนวนเครื่องที่มันน้อยลงหรือว่าการที่มีนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยครับทำให้คิวมันยาวมากเลยครับเห็นไหมฮะเนี่ย คือสแกนบัตร ผู้โดยสารนะครับยังไม่ได้ถึงในในด่านของตมครับนี่ครับสแกนบัตรโดยสารขึ้นไปข้างบนครับเพื่อจะไปยัง immigration ในด่านต่อไปแต่ว่าจะให้ดูคิวยาวมากเลยฮะ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ยาวจริงเลย นี่ครับท่านผู้ชมในส่วนของอาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับระหว่างประเทศนะครับบรรยากาศของเย็นวันอาทิตย์วันนี้นะทุกคนนะครับก็ไม่ถือว่าน้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูพลุกพล่านมากจนเกินไปก็คืออยู่ในระดับปกตินะครับทุกคนนะครับหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาดูบรรยากาศสนามบินคึกคักมากนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ส่วนมากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปครับเดินทางไปยัง ภูมิภาคต่างๆของบ้านเราแล้วครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ภูเก็ตกระบี่สมุยหรือว่าไปทางเชียงใหม่เชียงรายครับนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับหลังจากหมดเทศกาลลอยกระทงก็ได้กลับบ้านไปแล้วครับทำให้สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงวันนี้นะครับ ก็อาจจะดูเงียบเหงาลงไปบ้างครับทุกคนนะครับ ผู้ชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับปกตินะครับช่วงที่ นักท่องเที่ยวเดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิก็จะเป็นช่วงเช้าๆช่วงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับจะค่อนข้างคึกคักแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ช่วงเย็นแบบนี้ครับ ประมาณสี่โมงถึงหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นเวลาที่ เครื่องนะครับได้เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิเยอะเป็นพิเศษครับทำให้นี่ครับ ช่วงเย็นวันนี้ก็ค่อนข้างจะคึกคักแล้วก็หนาตาครับ อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งก็คือ เทศกาลลอยกระทงได้ผ่านไปแล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับกรุ๊ปยุโรปใหญ่ๆนะครับเขาก็เดินทางไปยัง ไม่ว่าจะเป็นทางใต้ลงทางภูเก็ตทะเลใต้ครับสมุย หัวหินหรือพัทยาครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นเหนือไปยัง สุโขทัยไปยังเชียงใหม่เชียงรายนะครับทำให้กรุงเทพมหานครช่วงนี้ก็ อาจจะดูไม่คึกคักเท่าไหร่ครับแต่โดยภาพรวมทุกคนนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็ยังคึกคักแล้วก็คิดว่านะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังจะเดินทางมาอีกเยอะครับจนกว่าจะถึงสิ้น เดือนธันวานี้ครับทุกคนนะครับ ก็เราก็หวังว่านะครับทุกคนหลังจากที่หมด เดือนนี้ไปนะครับเราคงได้จำนวนนักท่องเที่ยวตามที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือประมาณสามสิบล้านคนครับซึ่ง ก็เหลืออีกไม่เยอะครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะเข้าประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ล้านแล้วครับก็หวังว่านะทุกคน คงจะถึงเป้าแน่ๆถึง บางประเทศอย่างจีนนะครับเขายกเลิกไฟล์ไปหลายไฟล์หลายเที่ยวบินครับก็เนื่องด้วยปัญหาเรื่องเศรษฐกิจครับแต่เราก็ยังมีนะครับ นักท่องเที่ยวชาติอื่นนะครับที่ยังสนใจและก็ยังมีกำลังทรัพย์ที่เดินทางมาเที่ยวบ้านเราในช่วงเวลานี้ครับทุกคนนี้ฮะ แล้วก็หวังว่านะทุกคนหวังว่าสุวรรณภูมิบ้านเราบ้านประเทศเราเนี่ยครับ คงจะได้รับข่าวดีนะครับ เป็นสนามบินหนึ่งในสามสิบสนามบินทั่วโลกที่ดีที่สุดนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ครับทุกคนก็เอาใจช่วยด้วยกันนะครับทุกคนนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งมาแล้วครับนะครับน่าจะเป็นชาวจีนนะทุกคนน่าจะเป็นจีน จีนไต้หวันนะทุกคนนะครับน่าจะเป็นจีนไต้หวันนะครับมาแล้วอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ยุโรปในช่วงเย็นๆวันอาทิตย์วันนี้ แทบจะไม่เห็นแล้วครับทุกคนก็คืออาจจะส่วนหนึ่งครับก็คือหมดล็อตไปแล้วครับก็คือ ไป น่าจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ไปแล้วครับอีกชุดที่ผ่านมาที่ดูคึกคักครับ ก็น่าจะรออีกชุดใหม่ที่กำลังจะทยอยกลับมานะครับแต่ว่าตอนนี้วันนี้ตอนเย็นนี้นะครับทุกคนนะครับก็จะเป็นกลุ่มชาวเอเชียซะส่วนใหญ่เพื่อนบ้านเราเลยครับเป็นจีนฮ่องกงไต้หวันนี่ครับ นี่ครับ ก็ถ้าปีนี้นะครับไม่ถึง สามสิบ ล้านคนอย่างที่เราคาดการณ์นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับทุกคน เพราะว่าอย่างเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาผมก็ทราบข่าวว่านักท่องเที่ยวนะครับ ก็แตะๆที่ประมาณประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน ยี่สิบห้า ล้านแล้วคนแล้วครับทุกคนนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สามสิบ วันนะครับ สามสิบ เกือบ สามสิบ วันนะครับ เราคิดว่าน่าจะได้นะทุกคนอีก ห้า ล้าน หก ล้านนะครับ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ เสียดายทุกคนเสียดายที่ว่า เอ่อมี ปัญหาเรื่องนักเที่ยวชาวจีนครับที่เขายกเลิก flight มาครับ หนึ่งก็น่าจะมาจากเศรษฐกิจครับ อาจจะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจบ้านเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคสำหรับช่วงนี้ครับทำให้ หลาย flight หลายเที่ยวบินนะครับเขา ไม่คุ้มทุนที่จะเดินทางมาครับทำให้ยกเลิก flight ไปเยอะเลยทีเดียวครับ นี่ครับท่านผู้ชมช่วงเย็นเราก็ยังเห็นบรรยากาศนะครับของกรุ๊ปชาวจีนครับเดินทางมาอยู่นะทุกคนนะครับก็เป็นกรุ๊ปใหญ่เช่นกันอีกกรุ๊ปหนึ่งนะฮะ จะบอกว่าเงียบไปเลยก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับกรุ๊ปจีนนะครับก็ยังก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ครับแล้วก็เป็นกรุ๊ปใหญ่ด้วยให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เย็นๆของวันอาทิตย์ครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิอ๋อท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้แอดมินจะไปที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ มีเรือสำราญเข้านะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนะครับ เรือแหลมฉบังเรือสำราญนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ แต่สำหรับวันนี้ทุกคนนะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ